มึงดูนิ้วกูวิ่งบุกวิ่งเอ้ยกูตาย เอา โอ้ย กดเมาส์กลางเหรอโอเค กูจะเอากูจะเอาสิ่งที่เรียกว่าหอก เพื่อนเพื่อนกูกดนั่งได้ไหมวะฮะอะไรอะไรอะไรเอาไอเด็กเหี้ยท่า มึงดูมึงดูท่ามันบุ๊กบุ๊กหลังมึง วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งบุ๊กวิ่งวิ่งวิ่งบุ๊กบุ๊กหนีไปบุ๊ก
มันวิ่งยังไงวะ ทำไมกูวิ่งไม่ได้
กด กด space กด space เพื่อน space ไอ้เหี้ยเหมือนมึงเหมือนมึงชูไม้กางเขนแต่เป็นนิ้วกลางไอ้สัส
อืมลำดาบ
มัน
อย่าเข้ามา
มึงต้อง มึงต้องดูท่าเดินตัวเองมันมึงต้องดูท่าเดินตัวเอง
ขาดร้าย อย่าเข้ามา ขาดร้าย
มึงต้องมึงต้องดูท่าเดินตัวเองสวัสดีอ่าอาดาพี่ครับ
อย่าเข้ามาอือ
อ่านชื่อไม่ออกอ่ะใช่ป่ะ ไอ้เหี้ยมึงต้องดูท่าเดินตัวเอง
กดเราดู เอฟ หนึ่ง เอาดิจำไม่ได้วะ
F F F หนึ่ง กดกด C อ๋อไอ้นี่ไงมันเตือนท่านั่ง เอาเอาหอกกูเอาหอก เอาวัดวัดหอกกูไปไหนวะ เฮ้ย อายุของกูอย่ามายุ่งกับกูเด็กเหี้ยเด็กเหี้ย บุ๊กบุ๊กหลังมึงบุ๊กบุ๊กหลังมึงบุ๊กหลังมึงบุ๊กไอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ยมันมันจะข่มขืนมึงเว้ย
ไหน
ไอ้สัตว์กูได้ขวานแล้วมึงโดนกู อย่ามึงอย่าเฮ้ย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 กดเมาส์กลางไปดูวะไอ้เหี้ย เอ้าขวานกูอยู่ไหนวะ หืมหืมหืมไอ้สัตว์
ไม่เห็นหยิบอาวุธได้เลย
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า อย่าอย่าไปเตะ
ไม่เห็นหยิบอาวุธได้เลยวะ
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ เดี๋ยวไงวะ เดี๋ยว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 เอาเอาขวานกูขวานกูตกพื้นขวานกูตกพื้น
อะไรเนี่ย
บุ๊กช่วยกูด้วยบุ๊ก ช่วยกูด้วย
ไม่หยิบอาวุธไม่ได้เลย
บุ๊กบุ๊กบุ๊กจะตายบุ๊กบุ๊ก สวย ไปบุ๊กบุ๊กเรื่องนี้เราคุยกันได้เราคุยกันได้เพื่อนเราเราเราคุยกันได้คุยกับกู
เหี้ยเลย มึงทำอะไรกับกูเนี่ย
กูกูต้องบอกมึงเอาศพมึงเอาศพมึงมาไกล อย่าอย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกูเฮ้ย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 
ตัวเหี้ยอะไร
มือมือกูติดมือกูติด
เอาตูดโง่ๆเอาของมึงออกไปดิอีสกอยไอ้เหี้ย กูจะจก
โอ้จะวางดาบแบบตั้งแต่งตั้งเป็นอัศวินนะไอ้เหี้ย
แล้วมันย่ อย่อยังไงอ่ะ
โอ้
มันย่อยังไงวะ
ลุกขึ้นมาตายชัดเลยด้วยวะ
ไอ้เหี้ยกูแต
ย่อยังไงอ่ะ
ก
ได้
เดี๋ยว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 มึงเจอ Spear of Longinus
มึง คุยไปก่อนนะกูหยิบอาวุธก่อน
มันหยิบยังไงวะ
หยิบยัง
เอ้ยเอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
หยิบไม่ได้เลย
เพื่อนเพื่อนกูถามดิไอไอไอหอกนี่มันมันใช้ท้ายท้ายมันจิ้มได้ไหมวะ
มันก็แหลมทั้งทั้งสองด้านเปล่าวะ
เออมันต้องงี้ดิไอสัตว์วัดมึงเจอกูไอเด็กเหี้ย
ทำไม
เพื่อน ทำไมกูหยิบดาบ
ทำเหี้ยอะไรกันนะ กูจะเข้า จะไปไหนจะไปไหน จะไปไหนกันฮะไอ้ยี่นี่แอบมาหยิบอาวุธเหรอไอ้สัตว์
ทำไมกูหยิบดาบไม่ได้
แอบมาหยิบอาวุธเหรอแอบแอบมาหยิบเหรอ จะไป ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ เอาหอกหายหอกกูหายไปไหนวะพัดพัด
แล้วอาวุธที่อยู่บนพื้น
อ่ากูแตก กู ระวัง โอ้โอ้โอ้ โอ้ อ้าวอ้าวแล้วน้ำลุงแล้วน้ำลุงคิวเซบาสเตียนวัตโปก
เอา เยอะเลยเนี่ย
มึงมึงเลือดมึงเลือดตกยางออกตายอ่ะ
กูคือผู้อยู่รอด เหี้ยอะไรเนี่ย
มันเป็นแบบนี้ได้ยังไง